สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังสู่รายการวัยรุ่นเคลียร์ใจค่ะ พอดแคสต์ที่จะเป็นเหมือนเพื่อนคุยช่วยเคลียร์ปมในใจให้คุณผู้ฟังนะคะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องงาน ความรัก หรือว่าการค้นหาตัวเอง เราจะคุยกันผ่านมุมมองจิตวิทยาแบบง่าย ๆ ที่เอาไปใช้ได้จริงครับ
วันนี้อยู่กับพวกเราสองคนนะคะ มีนา
และผมมาวินครับ
เอาล่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบสำคัญเหมือนกันนะ คือเรื่อง Positive Affirmations
อ๋อ การยืนยันเชิงบวกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว
ครับ แต่จริง ๆ ผมว่ามันลึกซึ้งกว่าแค่คิดบวกเยอะเลยนะ มันเหมือนเป็นเทคนิคทางจิตวิทยาเลยล่ะ ที่เขาออกแบบมาเพื่อปรับความคิดเราจากข้างในจริง
ใช่เลยค่ะ อธิบายง่ายๆก็คือ Positive Affirmations เนี่ยมันเป็นประโยคเชิงบวก ที่เราสร้างขึ้นมาอย่างมีโครงสร้างนะ แล้วก็พูดซ้ำๆ
ๆ พูดซ้ำๆเพื่ออะไรครับ
ก็เพื่อไปท้าทายความคิดลบหรือความเชื่อเดิมๆ ที่มันอาจจะจำกัดตัวเราไว้อะค่ะ เหมือนเราคุยกับจิตใต้สำนึกเราโดยตรงเลย ที่มันคุมความเชื่อพฤติกรรมเราอยู่อะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มีการเปรียบเทียบเหมือนกันนะ เหมือนเราออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงใช่ไหมครับ
อืมอืม
Affirmations ก็เหมือนการออกกำลังให้จิตใจเราแข็งแรง เป้าหมายก็เพื่อให้เราเป็นเหมือนสถาปนิกอะครับ ที่ออกแบบโลกข้างในตัวเองได้ ไม่ใช่แค่ปล่อยให้มันเป็นไปวัน
ชอบคำว่าสถาปนิกจังเลยค่ะ มันเชื่อมกับเรื่องเสียงในหัวของเราเลยเนอะหรือ internal dialogue ที่เราคุยกับตัวเองตลอดเวลาเนี่ย
ๆ ใช่ครับ เสียงในหัวนี่แหละ ที่มันกำหนดความเป็นจริงของเราได้เลย Affirmations ก็เข้ามาช่วยสร้างคุณค่าในตัวเองจากข้างในตรงนี้
แล้วก็มีอีกเรื่องที่เกี่ยวกัน คือวงจรที่เรียกว่าคำพยากรณ์ที่สมจริงด้วยตนเอง หรือ Self-Fulfilling Prophecy
อ๋อ ที่ว่าความเชื่อนำไปสู่ความคิด ความรู้สึก การกระทำแล้วก็ได้ผลลัพธ์มาย้ำความเชื่อเดิมใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ วงจรนี้มันวนไปเรื่อยๆ ไง แต่ affirmations เนี่ย มันเข้ามาแทรกตรงขั้นตอนความคิด พยายามจะเปลี่ยนทิศทางของวงจรเนี้ยให้มันดีขึ้น สร้างสรรค์ขึ้น
โห มีหลักการเหมือนกันนะเนี่ย แล้วในเชิงวิทยาศาสตร์ล่ะคะ มีอะไรมารองรับบ้างไหม
มีครับ มีหลักการสำคัญเลยคือNeuroplasticity
Neuroplasticity คืออะไรคะ
ความยืดหยุ่นของสมองครับ คือสมองเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการเชื่อมต่อได้ตลอดชีวิตเลยนะ ไม่ใช่ว่าหยุดพัฒนาแล้ว
อ๋อ เหมือนกับว่าการใช้ affirmation ซ้ำๆ ก็เหมือนเรากำลังสร้างทางเดินใหม่ในสมองเราเหรอคะ
ใช่เลยครับ เหมือนในป่า ความคิดเราเนี่ย พอเราใช้ทางใหม่บ่อยๆ ทางนี้ก็จะชัดขึ้น แข็งแรงขึ้น ส่วนทางเก่าที่เป็นความคิดลบ ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้ มันก็จะค่อยๆเลือนหายไป
น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ แล้วก็มีงานวิจัยที่ใช้ fMRI สแกนสมองดูด้วยนะ เขาพบว่าการใช้ affirmations เนี่ย มันไปกระตุ้นสมองส่วนที่เรียกว่า VMPFC ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องตัวตน คุณค่าในตัวเอง แล้วก็อาจจะไปช่วยลดการทำงานของ amygdala ลงด้วย ซึ่งเป็นส่วนที่ตรวจจับภัยคุกคาม ความกลัว พอส่วนนี้ทำงานน้อยลง เราก็จะเครียดน้อยลง จัดการอารมณ์ได้ดีขึ้น
แล้วพวกสารเคมีในสมองล่ะคะ มีผลไหมคะ
มีพูดถึงเหมือนกันครับว่าอาจจะช่วยลดคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียด แล้วก็ไปเพิ่มพวกโดปามีน เซโรโทนิน สารแห่งความสุขพวกนี้ได้ด้วย
ฟังดูดีจังเลยค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะเริ่มสร้าง affirmations ของตัวเองบ้างล่ะคะ ต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ ขั้นแรกเลยนะ คือต้องลองสำรวจตัวเองก่อน ว่าเรามีความเชื่ออะไรที่มันจำกัดเราอยู่
ความเชื่อที่จำกัด เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่นความคิดลบๆ ที่เราชอบบอกตัวเองบ่อยๆอะครับ แบบฉันไม่เก่งพอ ฉันทำไม่ได้หรอกอะไรพวกเนี้ย ลองถามตัวเองดูแล้วเขียนมันออกมา
อืม พอเรารู้แล้วว่าความคิดลบของเราคืออะไร ขั้นต่อไปคืออะไรคะ
ขั้นต่อไปก็คือเขียน affirmation ที่มันทรงพลังขึ้นมาแทนที่ความคิดลบนั้นครับ มีกฎง่ายๆ ไม่กี่ข้อ
กฎอะไรบ้างคะ อยากรู้เลย
1 คือต้องใช้กาลปัจจุบันครับ เหมือนว่าสิ่งนั้นเป็นจริงแล้ว เช่น ฉันเป็นคนมั่นใจ 2. คือใช้ภาษาเชิงบวกล้วนๆ เลี่ยงคำว่าไม่ เช่น แทนที่จะบอก ฉันจะไม่กลัว ก็เปลี่ยนเป็น ฉันกล้าหาญ
อืม เข้าใจค่ะ
3 คือสั้นๆ กระชับ สื่ออารมณ์ เป็นเรื่องส่วนตัวของเรา และข้อสุดท้ายสำคัญมาก คือต้องเป็นประโยคที่เรารู้สึกว่า เออ มันเชื่อได้นะ ไม่ใช่แบบ โอ้โหโกหกชัดๆ อะไรแบบนั้น
เข้าใจเลยค่ะ คือต้องจริงใจกับตัวเองด้วยเนาะ แล้วพอได้ประโยคมาแล้วทำยังไงต่อคะ
ความสม่ำเสมอครับสำคัญที่สุดเลยทำให้เป็นกิจวัตรครับ
ต้องทำบ่อยแค่ไหนคะ
ทำทุกวันได้ยิ่งดีครับ ช่วงเช้าหลังตื่นนอนหรือก่อนนอนก็ได้ บรรยากาศมันจะสงบสงบหน่อย แล้วก็ลองหลาย ๆ วิธีดู
หลายวิธี เช่นอะไรบ้าง
เช่น พูดออกเสียงหน้ากระจกก็ได้ หรือเขียนลงสมุดบันทึก แปะโน้ตไว้เตือนตัวเองตามที่ต่างๆ หรือจะทำไปพร้อม ๆ กับการทำสมาธิหรือจินตนาการภาพตามไปด้วย ก็ได้ผลดีครับ
ดูทำได้หลายอย่างเลยนะเนี่ย
ขอแทรกนิดนึงนะครับ
ถ้าคุณผู้ฟังชอบคอนเทนต์ของวัยรุ่นเคลียร์ใจ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ แค่กดไลค์ กดติดตามก็ช่วยฮีลใจพวกเราได้แบบสุดๆ แล้วล่ะค่ะ จะได้มีแรงมานั่งเคลียร์ใจให้ทุกคนฟังกันไปนานๆ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะ
ครับผม กลับมาที่ affirmations กันต่อ นอกจากวิธีสร้างแล้วเนี่ย มันก็มีความท้าทายหรือปัญหาที่อาจจะเจอได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ อย่างที่เจอบ่อยๆ เลยคือ Imposter Syndrome หรือความรู้สึกว่าเราไม่เก่งจริง เป็นตัวปลอม อันนี้มี affirmation ช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้ครับ อาจจะลองใช้ประโยคประมาณว่า ฉันสร้างโอกาสของฉันด้วยทักษะและความพยายามของฉันเอง หรือฉันคู่ควรกับความสำเร็จที่ฉันได้รับอะไรแบบนี้ครับ
และถ้าเป็นเรื่องความเครียดความกังวลทั่วๆไปล่ะคะ
ก็อาจจะเป็นในวินาทีนี้ฉันปลอดภัย หรือฉันสามารถปล่อยวางสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ ช่วยให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น
อืม แล้วพวกอาการผัดวันประกันพรุ่งล่ะคะ อันนี้ก็น่าจะเจอกันเยอะ
<laughs> อันนี้ก็มีครับ อาจจะใช้ฉันแบ่งงานใหญ่ออกเป็นขั้นเล็กๆ ที่จัดการง่าย หรือฉันเริ่มต้นลงมือทำจากสิ่งเล็กๆ ได้เสมอ ประมาณนี้ครับ
แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันใช่ไหมคะ เรื่องที่เรียกว่า Toxic Positivity
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมาก คือการพยายามคิดบวกมากๆ จนกดทับอารมณ์ลบ หรือไม่ยอมรับความจริงไปเลย
ซึ่งมันไม่ใช่เป้าหมายของ affirmation ที่ดีเนาะ
ไม่ใช่เลยครับ การใช้ affirmation ที่ดีคือ เรายอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นก่อน ไม่ว่าจะบวกหรือลบ แต่เราเลือกที่จะปรับมุมมอง หรือโฟกัสไปที่สิ่งที่สร้างสรรค์ หรือทางออกแทน
อืม ชัดเจนค่ะ แล้วอีกปัญหาหนึ่งที่เมื่อกี้เราคุยกันนิดหน่อยเรื่องที่รู้สึกเหมือนโกหกตัวเองล่ะคะ ถ้า affirmation มันดูห่างไกลความจริงมากๆเลยอะค่ะ
ครับ อันนี้ถ้าฝืนพูดไป สมองมันอาจจะต่อต้านได้นะ อาจจะรู้สึกแย่กว่าเดิมอีก
แล้วมีวิธีแก้ไหมคะ
มีครับ เขาแนะนำให้ลองใช้สิ่งที่เรียกว่า Bridge Affirmations หรือประโยคเชื่อมสะพาน
ประโยคเชื่อมสะพานเป็นยังไงคะ
ก็คือเป็นประโยคที่มันกลางๆกว่าครับ เป็นไปได้มากกว่า เชื่อได้ง่ายกว่าในตอนนั้น เช่น สมมุติเรายังไม่รู้สึกรักร่างกายตัวเองเลย การพูดว่าฉันรักร่างกายตัวเอง มันอาจจะยากไป
ค่ะ
เราอาจจะเริ่มด้วย Bridge Affirmation อย่าง ฉันเต็มใจที่จะเรียนรู้ที่จะชื่นชมร่างกายตัวเองมากขึ้น หรือฉันกำลังค่อยๆ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับร่างกายของฉัน มันเหมือนสร้างสะพานเล็กๆ ค่อยๆ เดินไปสู่จุดหมายนั้นครับ
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปเนาะ
ใช่ครับผม
งั้นสรุปแล้ว Positive Affirmations นี่ก็ถือเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งเลยเนาะ มีหลักการ มีวิธี ไม่ใช่แค่บอกให้คิดบวกไปวันๆ
ถูกต้องครับ แล้วก็เป็นการย้ำว่าจริง ๆ แล้วเรานี่แหละ ที่เป็นสถาปนิกออกแบบจิตใจความคิดทัศนคติของเราเองได้
ค่ะ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่ามันคือการฝึกฝน
ใช่ครับ ต้องใช้เวลา ความสม่ำเสมอ แล้วก็ต้องใจดีกับตัวเองด้วยนะ ถ้าวันไหนทำไม่ได้หรือรู้สึกไม่ดี ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆ เริ่มใหม่
อืเริ่มจากจุดเล็กๆ ก่อนก็ได้เนาะ
ครับ พลังที่สำคัญที่สุดมันอาจจะอยู่ในบทสนทนาที่เราคุยกับตัวเองทุกๆ วันนี่แหละครับ
ถ้าคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ใจน่าจะโล่งขึ้นบ้างแล้วนะคะ
ถ้าใจโล่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆ ที่อาจจะกำลังต้องการคนเคลียร์ใจเหมือนกันนะครับ
ตอนหน้าเราจะพาไปเจอกับเรื่องอะไรตอนนั้น บอกเลยว่าเดาไม่ถูกแน่นอนค่ะ
ถ้าอยากรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษหรือมีคำถามอะไร คอมเมนต์บอกพวกเรามาใต้คลิปได้เลยนะครับ เราอ่านทุกข้อความเลย
แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการ
วัยรุ่นเคลียร์ใจ
วัยรุ่นเคลียร์ใจ